สวัสดีค่ะ มาดามบัว สะใภ้เกาหลีนะคะ วันนี้ จะมาแนะนำไอเดียการทำบ้านหลังนี้นะคะ ว่าเกิด มาเป็นบ้านหลังนี้ได้อย่างไร และมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็ไอเดียเอามาจากไหนนะคะ ก็คืออยากให้คุณรู้โดย มองไปรอบๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไอเดียตัวเองคิดเองไม่มีแบบนะคะ บ้านหลังนี้ไม่มีแบบนะคะ คิดเองจากจินตนาการนะคะ แล้วก็จับนู่นจับนี่มาผสมผสานก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ดู รั้ว ดูอะไรได้นะคะ เดี๋ยวก็ จะ ค่อยๆเล่าให้ฟังว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะคะ นี่ก็เข้ามาในตัวพื้นของ ที่จอดรถนะคะ ก็คือทางเข้ามาแล้วก็เป็น ที่จอดรถ ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศตอนเย็น ประมาณ6 โมงนิดๆนะคะ6 โมงนิดๆนะคะ พระอาทิตย์กำลัง นะคะ กำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็ ล้อมแล้วก็บริเวณตรงนี้จะ โอบล้อมด้วยภูเขาทั้งสองลูกนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าภูเขาลูกหนึ่ง แล้วก็เป็นภูเขา ลูกสองจะอยู่หลังบ้านนะคะ ก็คืออยากจะ เอาแบบตัวอย่างของบ้านตัวเองในราคาถูกราคาไม่แพง จับต้องได้นะคะ ว่ามีไอเดียมาจากไหนคิดอย่างไร แล้ว ตัวมาดามบัวเองอ่ะ ทำไมถึงอยู่ที่ไทยเป็นสะใภ้เกาหลีทำไมถึงอยู่ที่ไทย อยากรู้ ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะคะ มากดไลค์มากดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เข้ามาคุยกันได้แล้วก็มาทักกันได้นะคะใน YouTube ช่อง มาดามบัวสะใภ้เกาหลีนะคะ นี่ก็จะให้ดูบริเวณรอบๆบ้านก่อนนะคะ เชิญค่ะเชิญ รอบๆบ้าน แล้วเข้ามาในบริเวณบ้านก็คือต้นไม้ ทุกต้นนะคะ ต้นไทรเกาหลีทุกต้น ต้นทานตะวันนี่ก็เพาะเอง ไทรเกาหลีก็ลงด้วยมือตัวเองนะคะ ลงด้วยตัวเองทุกต้นนะคะ แล้วก็ สวนนี้ ก็จะทำด้วยตัวเองความคิดของตัวเองนะคะ ทุกอย่างแม้แต่แบบบ้านหรือแบบต้นไม้สวนทุกอย่างก็คือ เป็น my idea นะคะ ก็คือใครอยากได้ไอเดียอยาก มีบ้านราคาที่ไม่แพงนะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะใน YouTube ของ ช่อง มาดามบัวสะใภ้เกาหลีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เดินดูรอบๆบ้านหลังบ้านข้างๆบ้านก่อนนะคะ เนี่ยนี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ นี่กำลังจัดสวนอยู่ เพราะว่าเพิ่งจะทำบ้านเสร็จได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะทำบ้านเสร็จยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ บ้านหลังนี้มาจากความคิดของดิฉันเองคนเดียว แล้วก็ไม่มีแบบที่เหมือนใครนะคะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เพราะไม่มีแบบนะคะ นะคะ ก็อยากให้เห็นว่า ความคิดของตัวเอง ส่วน มาข้างๆนะคะก็เป็น ข้างๆบ้านนะคะ ถ้าใครอยากรู้อยากได้แบบนะคะ อยากรู้อยากได้แบบก็เข้ามานะคอมเมนต์ในช่อง มาดามบัวสะใภ้เกาหลีนะคะ ก็กดติดตามกันนะคะ กดติดตามกันนะคะนี่ก็จะเป็นส่วน ของหลังบ้านนะคะ ส่วนของหลังบ้านก็จะมี ขุดบ่อไว้ 2 บ่อนะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่คือจะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ บริเวณหลังบ้านจะมีเทอร์เรสเล็ก แล้วก็ข้างบนจะเป็นห้องน้ำนะคะจะห้องน้ำข้างบนห้องน้ำข้างล่าง นะคะ บ้านหลังนี้ไม่มีแบบนะคะ ถ้าใครอยากได้หรืออยากเข้ามาชมได้นะคะ เข้ามา คอมเมนต์ได้นะคะ ก็จะเป็นสวนนี้ก็จะมีแบบว่า ผู้ช่วย นิดนึงนะคะ มีผู้ช่วยมาช่วยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะปลูกไอ้เมื่อวานนี้นะคะ รอก่อนเดี๋ยว ปลูกเมื่อวานนี้ก็คุมเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะโดนแดดเยอะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้าน บ้านตรงนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมด บ้านสวนหลังนี้นะคะ เป็นพื้นมีพื้นที่ทั้งหมด1 ไร่นะคะ ก็คือถึงตรงนู้นเลยนะคะ มีบ่อ2 บ่อ แล้วก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็คือวิวสวยมากค่ะ วิวสวยมาก นะคะทำไมถึงเลือกตรงนี้แล้วก็มาทำบ้านสวนตรงนี้ ใครอยากรู้ ก็ เข้ามา เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะช่วยคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์กันด้วยแล้วก็ เอาเป็นว่า วันนี้ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไง ช่องมาดามบัวสะใภ้เกาหลี ขอฝากช่องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ